เฮามาเบิ่งครูสกายกินข้าวครับ
กินเขาซื้อกับให้คนเนาะฟุกก็มันหิวให้ยังไงล่ะ
กินข้าวไอ้
หิวเลยเด้อ
<laughs> กินข้าวใหญ่หายไป เป็นตาแซ่บเด้เนาะ
หอมหอม
ได้หยังกินครับได้หยังกิน ได้กินครับ
หัวใจหัวใจนี่มะเขือ น้ำเจียว
ได้แก้ว
อืม
แซ่บบ่นี่
ก็มันหิวอ่ะ นี่เหรอ อืมเจียว
โอ้กัดนิ้วเด้อ
อืมมันลงมามันอย่างมันอย่าง
เฮ้
หิวของ
ว่ายังเนาะวันนี้เนาะ ว่ายังไงไอ้
เรื่องมากมันก็อยากแม่มันอย่างนี้ก่อน คุยแล้ว
ขณะนี้เวลาตีสี่นะครับ
เอาละเอาละ
อ้ำ มีหยังกินแน่ไอ้
เขือ
มะเขือกินมะเขือกับข้าว
เกลือ เกลือ
มะแตงก็กินกับข้าว เนี่ย เจ้ายังนี่
เจ้าขวดเนาะ
เอาว่าเป็นว่าเอาเขาจำว่าแม่นติ
งงเลยอืม
เขือจำเว้ย
อย่างนั้น
อ๋อกลับกลับเขามีหยังแน่นี่ มีหยังแน่นี่ อันนี้หยังเนี่ย
ตับ
ตับมีหยังอีก
ไข่หลัง
เสียงกี้เห็นบ่
เชียงกี้หมกแตง
แตง
เจ้า
แก้วแก้วสิเบิดแล้วโอ้แก้ว
มันข้าวเหนียว
มาทาน ในคำคำเขาทำไง
คำตาสวด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงคำเขาไหมเนี่ย โอ้โอ้เอาเทียทีนี่ เห็นแล้วเอา เอาเทียทีนี่
เคยกินสามสามคำอิ่มหน่อย จะไปกินตนมันนั่น
โอ้ กินคำใหญ่ปะนี่พอเถาว่าบาปะนี่
สามคำอิ่มเขาจะไปกินตนพอเท่าสิสั่ง
เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวเอามา ลุย
งง
<laughs> เขาเพื่อน <laughs> กำกำตามมาเนี่ยกำตามมาเนี่ย
บอกแกง
คันคัน คันพอเถามาคุยเขาต้องมักยังไงไอ้
มักบาย
มักใบ พอเถามาคุยลูกเคยมักใบบ่
เคยมักบาย
เห็นเห็นเบิ่งเห็นเห็นเบิ่งกันนะ ลูกเคยมักใบ
มะเขือ
เพ็ดบ่
มันสมไม่ปากเลย
<laughs> โอ้ยลงคอมันปลาเลยลูกเคยมักลูกเคยมักยังก็
เคยมักบาย
เนี่ยเพื่อนเฮงเนี่ยเนี่ย
อืม
เซ่
ลูกเขยไม่เห็นเสียง
ใบคำเขาเนี่ย
อืม บาย
พอถอมาคุยมันว่า
เอามาคุยคำนี้ ไม่เห็นเสียง
เอาอย่างเซ่
เนื้อใส่
อย่างเซ่อะไรบ่
ใส่หลายเลยเจียวแห้งหน่อยนี่
เนี่ยเซ่อีก
เนื้อเนื้อเนื้อ
เอาจัดไป
เนี่ย เนี่ย
เฮ็ดซีนบ่เท่าวันนี้
นี่สินี่ เมื่อคืนนี่ตามคนเนี่ยลูกเคย พอเราได้สร้างลูกเคยเบิกมัน
<laughs> จัดไป
คุย
จัดไป
นี่โมมเลยนี่
โอ้ อย่าว่าอย่าว่าแต่สามคำสองคำผมอิ่มแทนไอแล้วตอนนี้
อืม
โอ้จัดไป เอาน้ำบ่ เอาน้ำบ่ไอ อิ่มบ่เนี่ย
หนังมันเลย
ไปเกาะ
หนังมันเลย
โอ้ยังไม่ได้
ครับเรา หาข้อมูล
แซ่บ
บอกว่าเลย
สมีละไอ้สมีละเฮา
โอ้ยแล้วใครเนี่ยหรอพวก